ความสุขเป็นของผู้จิดดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความผิดคือผู้จิดดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าันธกิดมนาประจําวันภูมิใจนําเสนอรายการมนาประจําวันเรื่องแล้วที่จะเสริมสร้างชีวิตายจิตวิญญาณให้แข็งแกร่งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าสบายดีท่านผู้ฟังขอต้อนหับเข้าสู่ช่วงเวลารายการมานาประจําวันหัวข้อในวันนี้คือ ตามสัญญาณและพระวจ,จนะของพระเจ้าที่จะศึกษาห่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมเพลงสรรเสริญบทที่ร้อยข้อ1ถึง8เพลงสรรเสริญบทที 9, ่1้อข้อ1ถึง8ก็ได้ปรากฏเรื่องรล้าและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ความสุขเป็นของผู้ที่ดาเนินชีวิตอย่างบ่มีความพิษคือผู้ที่ดาเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าความสุขเป็นของผู้ที่เหตุตามคําสั่งของพระองค์ผู้ที่สแสวงหาพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจพวกเขาบอกเคยประพฤติผิดพลาดยักเถือเลยแต่เดินตามทางของพระองค์พระองค์ได้มอบกฎบัญญัติให้ และบอกให้พวกขาน้อยเสือฟังกฎบัญญัตินั่นอย่างสัตือขาน้อยหวังว่าจะได้สัตือเสมอไปโดยการถือหักษาขอคำสั่งสอนของพระองค์นั่นขาน้อยเอาใจใส่ต่อขอคำสั่งทุกอย่างของพระองค์ขาน้อยก็จะบอได้ถืออับอายขายหน้าเมื่อเฮียนหูกก้การตัดสินอันชอบธรรมของพระองค์ ขาน้อยจะยกอยอพระองค์ด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ขาน้อยจะยึดมั่นตามกฎบัญญัติของพระองค์ขออย่าปะปล่อยขาน้อยจากเธอเลย และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและเนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมเพลงสรรเสริญบทที่119ข้อ1ถึง8ศึกษาห่วมกันกันกบรายการมานาประจําวันสําหรับในวันนี้ในหัวขอ้อตามสัญญาณคนขับรถที่บอสนใจสัญญาณไฟจราจรคืออุปติเหตุที่กําลังแหนมหาสถานที่เกิด ภัยก็ตามที่ฟ้าไฟแดงหรือใจร้อยหยุดลดขณะไฟเขียวแมนต้นเหตุของอันตรายทั้งต่อตนเองและผู้อื่นถึงว่าการติดไฟแดงติดต่อกันหลายเทืออาจเหตุให้ทันเจ็บใจเวลาที่ต้องการจะไปถึงจุดหมายปลายทางยางว่องไวแต่อุปติเหตุที่อาจเกิดขึ้น สามารถนำความเจ็บใจมาหายหลายเท่ายิงกว่าหลายปีก่อนคอยดีใจหลายทีน้นที่สุดก็มีการติดตั้งสัญญาณไฟในจุดที่มักเหตุให้กวนใจคอยเป็นอย่างยิ่งนี่เป็นการเปลี่ยนแปลงจากความวุ่นวายประจำวันมาเป็นการขับรถทั้งถนนที่มีรถหนานแน่น แต่มีระเบียบและการคาดการ์ไวล่วงหน้าการที่ต้องยุดถ่าไฟแดงจักน่อยบางเทียเป็นสิ่งที่คอยยินดีเหตถึงจะเป็นที่ทางแยกซึ่งเคยเป็นความทรงจำที่บอดีมาก,ก่อนก็ตามพระคำพีก,ก็มีไฟแดงเส้นเดียวกันคือสิ่งที่ควบคุมชีวิตของเ้าในฐานะคริสเตียน เป็นข้อหามในเรื่องความอิจฉาความยิง่งความเกียดซังการบอรห้เกียรติตันหาและความเห็นแก่ตัวเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เตือนเฮาว่ามีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเฮาควรเหยียบเบรกทันทีเส้นเดียวกันขณะที่เฮาเคลื่อนเข่าสู่การจราจรที่ติดขัดในชีวิตประจ,จำวัน เราต้องตอบสนองด้วยการเหตุตามสัญญาณไฟเขียวแห่งความเมตตาความทอมใจความหักการนมัสการและความบริสุทธิ์เครื่องหมายยุทธและเครื่องหมายไปของพระเจ้าถือออกแบบมาเพื่อสวยเฮาเฮาควรย่าดอันตรายที่จะเกิดจากการเลเลยคำสั่งในพระคัมภีร เหมือนกับที่ยั่นการฟ้าไฟแดงมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการก่อนจากกันไปขอคิดสำหรับวันนี้ได้ก,กาวไว้ว่า สัญญาณจากพระคัมภีร์มีไว้เพื่อปกป้องแก้ไขและนำทาง